แล้วล่ะหอมหอมพี่น้องเอ้ยมามามากินเดียวครับ
มื้อนี้เขาว่าผู้ไทยเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าเฮอเหมาะสมเฮาก็เลิงลาวนะครับเป็นแกงผู้ไทยนะครับเป็นแกงบ้านเฮาคือจะกินนะครับ มื้อนี้ไปซื้อไก่มานะครับเป็นไก่บ้าน ว่าแบบนั้นเถอะแต่ว่าไก่ก็เป็นโตอยู่เนาะยังไม่ได้โค่ยังไม่เอ็ดผลือลกตะหนมาเฮอนะครับกระเตม เข่งเต็มมีดนี่ละครับผมเอามาโค่ไก่ไก่มันนี่เป็นไก่บ้านนะครับตัวละร้อยเจ็ดสิบปุ่นนะ <laughs> จะกินก็เลยซื้อมานะครับผมไก่กะที่เห็นนั่นละเป็นโตนะเป็นโตไส้เซยขี้ก็ยังมีอ้อนะครับมาพุ่นละจากกาฬสินธุ์พุ่นละ
ไปตลาดมาพี่น้อง <laughs> ไปเพาะไก่บ้านมา ก็เลยซื้อมานะครับ ไก่บ้านนี่แม่ค้าว่ามาจากกาฬสินธุ์นะครับเป็นของแท้เลยสำหรับไก่บ้าน วันนี้วันละเอามาเอ็ดกินเนาะแบบอันกินบ้านเฮาครับผมนี่แหละไก่ซื้อมาละ
ก็เราไก่นะครับ ที่ได้มานี่ละเอามาเอาไส้เอาขี้มันอ้อนะครับเพราะว่าไก่ไก่เป็นโตอยู่เนาะมันมีคือไก่ทางสมุทรปราการทางกรุงเทพทางพีเนาะเขาหายก็หายเป็นชิ้นเป็นส่วนอันนี้มาทั้งโตนะครับทั้งขี้ทั้งไส้ทั้งเตอทั้งเปลือเพิ่นทั้งตับก็อยู่นะฮะละเอาออกก่อนในเพียงเด้อ แล้วก็เอามาฟักเอามาซับนะครับเป็นตอนๆแล้วแต่มักนะครับ ตอนน้อยตอนใหญ่ก็แล้วแต่มักนะครับสำหรับไก่บ้านนะครับแล้วแต่เพิ่นจะซับนะเด้อ มักใหญ่ก็เอาใหญ่มักน้อยก็เอาน้อยสำหรับไก่นะครับก็ เป็นไก่บ้านนะครับมีข่าวว่าแบบนั้นนะครับมาจากกาฬสินธุ์เพิ่นรับรองว่าเป็นไก่บ้านเพิงเพิ่นว่าเอาเพิงกับเพิงนะครับ <laughs> ว่าอย่ากินอย่ากินนะครับอย่ากินไก่แบบนี้อย่ากินไก่บ้านนะครับ ซับทั้ง เอ่อทั้งโตแล้วก็เอาทั้ง เตอมันแล้วก็ตับมันเสื้อน้ำนะครับสำหรับไก่บ้านที่เฮาเตรียมไว้นะครับ แล้วก็เอาไก่ที่ซับนะไปล้างน้ำก่อนเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าบางคนก็อาละอาอาละว่าเอาล้างก่อนแล้วมาซับแต่อันนี้ก็ซับแล้วเอามาล้างก่อนเพื่อความสะอาดนะครับล้าง กลิ่นมันอ้อนะครับสำหรับไก่นะครับบางคนว่าเออล้างให้เพ้อมันจืดมันจางมีแม่นอันนี้เพื่อความสะอาดนะครับเพื่อ ถูกสุขอนามัยในการกินไก่เนาะแล้วแต่เพื่อละเอียดนะครับหรือว่าจะล้างก่อนหรือว่าซับแล้วก็เอามาล้างกับพี่เป็นเพอนะครับอ่ะล้างแล้วก็เตรียมไว้ก่อนนะครับแต่ว่าเราเอาขึ้นเฮิรนก่อนได้เพราะว่าเอาไว้ข้างนอกเดี๋ยวหมามันละกินนะครับเอาไว้เฮิรนไว้ก่อนนะครับแล้วก็ลงอีกทีนึงมาหาเครื่องปรุงรอบเฮิรนในการที่ปลูกไว้ ก็เป็นโฮห้าที่ปลูกไว้ข้างเฮิรนนี่ละแล้วก็เป็นโฮซิงเคอร์กะกอปลูกไว้ข้างเฮิรนคือเดียวนะครับสำหรับโฮซิงเคอร์นะครับแล้วก็ผักโบก็ได้ผักโบก็จะเป็นผักโบแบ้งนี่ละปลูกไว้คือเดียวนะครับส่วนประกอบของแกงมื้อนี้แล้วก็โหผักโบก็ได้อยู่อันนี้ก็ปลูกไว้คือเดียวแต่มีซับมีงามเผื่อเนาะก็พอใช้ได้อยู่เนาะสำหรับโหผักโบปลูกเองนี่ก็ แล้วก็ ผักอีตู้อันนี้มีได้ปูอันนี้ซื้อไว้นะครับผมแล้วก็มื้อนี้จะเสิร์ฟเส้นร้อนเอาเส้นร้อนที่เราจะเสิร์ฟนั้นมาแช่น้ำก่อนเด้อเพื่อมันอ่อนมันนุ่มก่อนนะครับเพื่อมันอ๋อลืมไปลืมเบาะว่ามื้อนี้จะแกงเผลอก็เป็นแกงไก่เสิร์ฟเส้นร้อนนี่ละนะครับเอามาคิดนะครับโหผักโบ้แล้วก็โหกระเทียมแล้วก็โหซิงเคอร์แล้วก็โหห้าที่เฮาซับไว้ซอยไว้ให้มันน้อยๆสะดวกในการตำลงซกนะครับแล้วก็ตำตำเพื่อแหละเด้อพี่น้องเด้อสำหรับเครื่องแกงเฮามื้อนี้ก็เป็น เครื่องตำนี่ละเตรียมทุกอย่างพร้อมแล้วก็ฮอดขั้นตอนการแกงละฮะนี่ เอาหม้อขางลงเตาเนาะเปิดแก๊สนะครับแล้วก็เอาเครื่องตำที่เฮาตำไว้นะครับ เอาลงหม้อขางหรือว่ากระทะนะครับแล้วก็ไก่ที่ซับไว้นะครับมื้อนี้แบ่งเอสเด้อมีเอสเมิดได้ตัวนั้นน่ะเอาไว้ครึ่งนึงอย่ามันหลายโพดนะครับก็ เอามาโคขลุ่นเฮาเดียวกับ เครื่องที่เฮาตำไว้เครื่องแกงเฮาที่ตำไว้นะครับจะเป็นมะคิดกระเทียมโหผักโบ้โหจิ้งเคอแล้วก็โหห้าวอ่อนนะครับ เอามาโคโคโค เพื่อเครื่องเฮากับไก่ก่อนนะครับ มันแห้งก็เอาน้ำล้างซกเทลงไปนะครับเสิร์ฟน้ำล้างซกลงไปนะครับ ก็ขลุ่นอีกทีนึงนะครับขลุ่นไปเพื่อเครื่องต่างๆเฮากับไก่นะครับ สำหรับไก่บ้านที่เฮาซับไว้ มื้อนี้ละแกงนะครับเนี่ยแกงก็เป็นแกงไก่เซอร์ เส้นร้อนนี้ละนะครับอ่ะหันนี้ก็ เครื่องปรุงเครื่องปรุงเฮาเซอร์โรเดอร์เป็นเกลือป่นไอโอดีนอะไรเงี้ยแล้วก็จะเป็นผงปรุงรสนะครับหรือว่าผงโน่แล้วแต่มักอย่าลืมเลยลืม <laughs> น้ำปลาแดะแต่เป็นน้ำปลาแดะปรุงรสสำเร็จรูปวันนี้แล้วก็ขล่นขล่นขล่นเฮาเดี๋ยวเครื่องปรุงต่างๆทั้งเกลือแน่ผงปรุงรสแน่น้ำปลาแดะสำเร็จรูปแน่ ขล่นเฮาเดี๋ยวกับไก่ที่เฮาที่เฮาละแกงมื้อนี้นะครับกะขล่นไปก่อนนะครับมื้อนี้แกงเส้นเส้นร้อนน่ะน้ำมันน้อยนะครับก็เลย เสิร์ฟน้ำลงไปอีกนะครับเพื่อเป็นน้ำได้หลายแน่เพราะว่า เส้นร้อนมันละดูด น้ำแกงเฮามันละอืดนะครับกะเสิร์ฟน้ำเพิ่มไปอีกนะครับสำหรับน้ำแกงแกงไก่มื้อนี้นะครับแล้วก็ถ้าเฮอแกงไก่เนื้อหม้อฟดก่อนนะครับฟดฟด เฮอไก่มันสุกก่อนนะครับแล้วก็ขลุ่นอีกเทื่อนึงนะครับสำหรับ ไก่ที่เฮาแกงจนฟดนะครับจนฟดจนเดือดแล้วจนนุ่มแล้วนะครับทีนี้เฮากันเรามาซิมเบิ้งมันเป็นจั่งใดอ่ะซิมเบิ่งก่อนเด้อสำหรับน้ำแกงเฮานะครับ จางจืดแล้วเลือกกันแล้วแต่เติมเอาแต่อันนี้พอดีแล้วเนาะพอดีพอดีพอดีนะครับสำหรับ แกงไก่มื้อนี้มีเข้มมีพอดีพอดีพอดี เส้นร้อนที่เฮาแช่ไว้นะครับ เอามาตัดก่อนเด้อก่อนจะลงแกงมันยาวมันกินยากนะครับเอากรรไกรตัด ตัดลงไปก่อนสำหรับวุ้นเส้นหรือเส้นร้อนนะครับ แล้วก็ขลุ่นอีกทีนึงเฮือน้ำแกงเฮือเส้นร้อนมันสุกก่อนนะครับ สำหรับเส้นร้อนที่เฮาแช่ไว้แช่น้ำไว้แล้วก็เอามาลงหม้อแกงกับน้ำร้อนน้ำเดือดเพื่อมันสุกก่อนนะครับคือจะกินคือจะกินแกงแบบนี้นะครับแกงบ้านเฮาแกงผู้ไทยบ้านเฮานะครับคำบกคำสะอีมุกดาหารพุ่นละ คิดถึงตอนยังน้อยแม่เคยเอ็ดให้กินนะครับแล้วก็ผักโบ้ที่เตรียมไว้เพื่อความหอมเท่านึงลงไปมื้อนี้เป็นผักโบ้แป้งเนื้อกระถางนั่นละแล้วก็เสิร์ฟผักอีตู้เพื่อความหอมผักอีตู้ก็เสิร์ฟหลายๆนะครับเพื่อมันหอมแล้วก็ข้าวโรยอีกเท่านึงจนกว่าผักอีตู้ผักโบ้ยอบเพื่อกลิ่นหอมออกมานะครับสำหรับแกงไก่เสิร์ฟเส้นร้อนมื้อนี้โอ้เป็นตาแซ่บคักพี่น้องเอ๋ยเพราะว่าแกงเองมักแบบนี้นะครับเอ็ดแบบนี้แล้วแต่เพิ่มมักแต่อันนี้คือเป็นแกงที่จะมักจะกินจะกินเฮิงล่ะเฮิงเลยไม่ได้กินก็เลยมื้อนี้ได้โอกาสก็เอ็ดกินนะพี่น้องเอ๋ยสำหรับแกงไก่เสิร์ฟเส้นร้อนเด้อพร้อมละเสร็จแล้วนะครับพร้อมแล้วตักเสิร์ฟถ้วยเสิร์ฟซ้ำแล้วหันนี่ปิดแก๊สก่อนพี่น้อง เสร็จแล้วเสร็จแล้ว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 สำหรับแกงไก่เสิร์ฟเส้นร้อนเอาตักทีนี้พี่น้องตักเสิร์ฟถ้วยนี่ละ กลิ่นหอมมาแล้วนะครับสำหรับแกงไก่เสิร์ฟเส้นร้อน กินกับข้าวเหนียวเด้อหรือว่ากินกับข้าวเจ้าก็ได้แล้วแต่มักนะครับสำหรับแกงบ้านๆเฮามื้อนี้ครับผมเป็นแกงคือผู้ไทยเนาะ <laughs> แกงแกง ไก่เสิร์ฟเส้นร้อนแบบผู้ไทยผู้ไทยคำบกคำสีมุกดาหารมาเฮาพุละนะครับก็คือจะกินกับคนเว้าคนแกงกับอยู่พุละอยู่มุกดาหารพุละแต่ว่า มาใช้ชีวิตอยู่แถบนี้สมุทรปราการพุละก็จะกินแกงแบบบ้านเฮาครับมื้อนี้ก็เอ็ดกินนะครับสมเจอเยอะมื้อนี้ครับผมสำหรับแกงไก่บ้าน
แล้วเลยพี่น้องเอ๋ย แกงไก่เซอร์เส้นร้อนหอมๆแซ่บๆครับผมแบบอันกินบ้านเฮาเนาะอาหารผู้ไทยบ้านเฮาครับผมคือจะกินครับผมเคยกินแม้เอ็ดได้กินตอนยังน้อยครับผมแล้วล่ะหอมหอมพี่น้องเอ๋ยมามามากินเดียวครับ
แกงไก่บ้านเสิร์ฟเส้นร้อนเด้อมื้อนี้แซ่บๆหอมๆเด้อพี่น้องเด้อมามากินน้ำเดียวเด้อ